สนับสนุนรายการโดย Supersports Number One Sports Store in Thailand
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sport Inspired by Supersports กับผมนิว ชัยพลนะครับ รายการนี้จะเป็นรายการที่ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปรู้จักกับกีฬาในดวงใจของเหล่าซุปตาทั่วฟ้าเมืองไทยเลยครับแถมยังมีวิธีการเล่นที่ถูกวิธีนะครับมาฝากคุณผู้ชมอีกด้วย และซุปตาในวันนี้ของเราครับเป็นนักร้องสาวแสนสวยขวัญใจวัยรุ่นครับแถมยังมีผลงานการแสดงนะครับมาฝากคุณผู้ชมอีกด้วยพี่โฟสกลรัตน์ครับ
ตื่นเถิดชาวไทยอย่ามัวหลับไหลลุ่มหลง
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับเราจะไปดูกันเลยว่าสาวสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้เนี่ยจะมีกีฬาในดวงใจคือกีฬาอะไรแต่เห็นด้านหลังผมแล้วเนี่ยคงรู้แล้วว่าไม่ใช่ธรรมดาแน่นอนต้องเป็นกีฬาที่หรูหราพอสมควร ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะโฟสกลรัตน์ค่ะ กีฬาที่ชอบนะคะ แล้วก็เอ่อเล่นเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ ก็จะเป็นกอล์ฟค่ะ เริ่มเรียนตอนแรกก็รู้สึกว่าชอบ พอชอบปุ๊บเราก็เลยต่อเนื่องค่ะ แล้วก็ซื้อมงซื้อไม้ซื้ออุปกรณ์ครบหมดเลยค่ะ แต่ว่าเอ่อถามว่าเก่งไหมยังไม่ได้เก่งขั้นนั้นนะคะ แต่ว่าก็จะมีฝึกเป็นประจำค่ะ ก็จะเป็นกอล์ฟ
ช่วงหน้า มือใหม่หัดเทิร์นโปรห้ามพลาด กับสิ่งที่คุณต้องรู้เมื่อคิดจะเล่นกอล์ฟ
จากที่ซุปตาของเราบอกมาครับว่าชื่นชอบในกีฬากอล์ฟครับวันนี้ผมเลยมาอยู่ที่สนามกอล์ฟแห่งนี้กับโปรเป้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โปรเป้อัครพงศ์โปรกอล์ฟหนุ่มสุดหล่อจากสนามกอล์ฟโพธาลัย
โปรเป้ครับผมต้องออกตัวก่อนเลยว่าผมเล่นกีฬากอล์ฟไม่เป็นเลยครับ
ครับ
และผมจะเป็นตัวแทนของคุณผู้ชมวันนี้มาเรียนรู้วิธีการเล่นกอล์ฟกันแต่มันขึ้นชื่อว่ากีฬาแล้วเนี่ยมันออกกำลังกายยังไงครับ
ครับที่เห็นตีกอล์ฟกันเฉยๆนะฮะยืนเหวี่ยงเวียงยืนเหวี่ยงอยู่กับที่นะฮะ
ผมเห็นตีปุ๊บ
ครับลูกหนึ่งนั่น burn อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง แคลอรี่นะฮะถ้าตีร้อยลูกนั่นไปแล้วสองร้อยแคลอรี่ฮะเท่ากับวิ่งเป็นกิโลกิโลกันเลยทีเดียวนะฮะได้เลย
แล้วถ้าเกิดเป็นสนามสิบแปดหลุมอีก
สิบแปดหลุมนอกจากที่เราตีแล้วเราต้องเดินนะครับเดินประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะครับ
ออกรอบ อ๋อ
เจ็ดกิโลเมตรนั่นเยอะมากครับ
สิบแปดหลุมนี่โดยค่าเฉลี่ยประมาณเจ็ดกิโลเมตรต่อรอบหนึ่ง
ใช่ครับ
พอผมได้ยินแล้วคุณผู้ชมได้ยินแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันเริ่มน่าสนใจขึ้นมาแล้ว
ครับ
เราต้องเริ่มต้นยังไงครับโปเป้ครับ
เริ่มต้นนะครับการที่จะเตรียมเตรียมตัวมาตีกอล์ฟนะครับง่ายๆเลยมีเสื้อผ้าที่เกี่ยวกับกีฬานะครับจริงๆเป็นเสื้อผ้ากอล์ฟก็ได้เสื้อผ้ากีฬาธรรมดาก็ได้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
อย่างที่โปรเป้ได้บอกครับว่าชุดสำหรับตีกอล์ฟสามารถแต่งได้หลายแบบแล้วแต่สะดวก แต่ถ้าให้ถูกต้องเสื้อของผู้ชายควรเป็นเสื้อเชิ้ตผู้หญิงใส่สายเดี่ยวหรือเชิ้ตก็ได้ไม่โป๊เกินไปนะครับ ส่วนกางเกงไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายควรใส่พอดีเข่าถ้าเป็นผู้หญิงอาจสั้นขึ้นมาหน่อยหรือจะใส่กระโปรงก็ได้ส่วนสีที่ใส่จะเป็นสีเข้มสีอ่อนสีสว่างแล้วแต่ความชอบเลยเมื่อชุดพร้อมคนพร้อมเราก็ออกไปตีกอล์ฟเพื่อผ่อนคลายความเครียดกันเลย
แล้วก็จะมีไม้กอล์ฟครับ
อ่ะนี่คือพระเอกของเราเลย
ใช่เหล็กเจ็ดนั่นเองนะฮะ
เหล็กเจ็ดนี่เป็นชื่อที่ผมว่าผมคุ้นสุดทำไมต้องเหล็กเจ็ดครับ
ใช่ เหล็กเจ็ดเนี่ยนะครับเป็นเหล็กที่มีความยาวนะครับอยู่กึ่งกลางของถุงกอล์ฟทั้งหมดเลยนะฮะคือถ้าเราฝึกที่เหล็กเจ็ด
ครับ
เราจะตีที่เหล็กสั้นกว่าเราก็ตีง่ายเหล็กยาวกว่าเราก็ตีง่ายไม่เหมือนกับคนที่ไปฝึกเหล็กสั้นสุดแล้วพอไปตียาวสุดจะตียากเลยครับ
อันนี้พัดได้ไหม
อันนี้พัดไม่ได้ครับ
พัดไม่ได้
จริงๆใช้แล้วมันจะไม่ตรงฮะเราจะตีแล้วไม่ลงหลุมนะครับ
อ๋อ นี่ก็เป็นความรู้เบื้องต้น
ใช่ครับ
จริงๆเลยสำหรับคนที่อยากจะหัดเล่นกอล์ฟรวมถึงตัวผมด้วยที่ได้ความรู้ใหม่หลายๆอย่างกับเกี่ยวกับกีฬานี้เลยก็ว่าได้
ครับ
ยังไงวันนี้ขอบคุณโปรเป้มากๆครับผมที่มาให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกีฬากอล์ฟให้กับผมแล้วก็คุณผู้ชมครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
และในครั้งหน้านะครับผมจะเป็นกีฬาอะไรของซุปตาคนไหนติดตามให้ได้ครับกับผมนิว ชัยพลในรายการ Sport Inspired by Supersports สำหรับวันนี้ผมและโปเป้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ